รถยนต์รุ่นไหนบ้างนะครับที่มี One Pedal
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
One Pedal นะครับหรือคันเร่งเดียว หมายถึงการขับขี่นะครับโดยใช้คันเร่งเพียงอย่างเดียวได้ โดยรถจะเพิ่มความเร็วเมื่อเรากดคันเร่งนะครับ และจะลดความเร็วลงนะครับ เมื่อเรายกคันเร่ง ซึ่งการลดความเร็วนั้นนะครับ มากพอที่จะชะลอโดยไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรก และสามารถชะลอจนถึงหยุดนิ่งได้นะครับ ซึ่งคันเร่งลักษณะนี้นะครับ มักมีให้เลือกในรถไฟฟ้านะครับรถยนต์ไฮบริดบางรุ่นนะครับ เพราะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Regenerative Braking นะครับ ที่จะเกิดเมื่อยกคันเร่ง โดยการ regen จะแปลงพลังงานจลน์นะครับ จากการหมุนของล้อไปเป็นกระแสไฟฟ้านะครับ และเก็บเข้าสู่แบตเตอรี่ ซึ่งกระบวนการนี้นะครับ จะเกิดแรงหน่วงจนล้อหมุนได้ช้าลง จนคล้ายกับการเบรกนั่นเองครับ ซึ่งการหน่วงหรือระดับของ Energy Recuperation จะสามารถปรับระดับได้ตั้งแต่มากจนถึงน้อยนะครับ และการหน่วงนี้เองนะครับผมที่มากพอที่จะใช้แทนการเบรกได้ ในขณะใช้ One Pedal นะครับ และยกคันเร่ง ไฟเบรกนะครับจะติดขึ้นมาหากชะลอด้วยแรง G ที่มาก หรือใกล้เคียงกับการเบรก ดังนั้นนะครับ ผู้ที่ขับตามหลังจะเห็นไฟเบรกตามปกติ เพื่อเตือนถึงการชะลอความเร็ว และหากการหน่วงชะลอไม่เพียงพอนะครับ สามารถเหยียบเบรกปกติได้ทุกเมื่อครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ One Pedal นะครับหรือการขับขี่แบบนี้นะครับ ถือเป็นเรื่องใหม่สำหรับผู้ที่ขับรถสันดาปมาก่อนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ เมื่อได้ใช้งานและปรับตัวไปสักพัก จะชอบและติดใจนะครับ เพราะความง่ายและเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ โดยเฉพาะเมื่อรถติดๆนะครับ ที่ไม่จำเป็นต้องละเท้าจากคันเร่งมาเหยียบเบรก เพียงยกเท้าเบาๆนะครับรถก็จะชะลอ และเมื่อเราเพิ่มน้ำหนักเบาๆนะครับรถก็จะไปต่อ สามารถเคลื่อนที่ได้ละเอียดมากขึ้นที่ความเร็วต่ำหากใช้ความเร็วที่เหมาะสมนะครับ และรักษาระยะห่างคันหน้าได้ดี ตลอดการขับนะครับ แทบจะไม่ต้องเหยียบเบรกกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับ ทั้งการขับขึ้นเนินและลงเนิน ก็ยังคงขับแบบเดิม เมื่อปล่อยคันเร่งนะครับรถจะหยุดไม่ไหลขึ้น ไม่ไหลลง เติมคันเร่งก็จะขยับต่อไปข้างหน้าได้ ขับได้เหมือนบนพื้นดินราบปกติเลยครับ นอกจากความสะดวกสบายนี้แล้วนะครับผมยังช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานอีกด้วย เพราะการใช้ regen นะครับแทนการเบรก จะเปลี่ยนจากพลังงานจลน์นะครับ กลับเป็นกระแสไฟฟ้า เพิ่มเข้ามาในแบตเตอรี่ได้มากที่สุดครับ แต่ในการขับรถทางไกลนะครับ ที่เราต้องการให้รถรักษาความเร็ว หรือไหลเมื่อยกคันเร่งนะครับ One Pedal จะไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เพราะเมื่อยกเท้านะครับ จะเป็นการหน่วงทันที และต้องคอยเร่งเพื่อรักษาความเร็วทำให้ไม่ประหยัดเท่าที่ควรนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว รถบางรุ่นนะครับ มีระบบที่เรียกว่า Adaptive Regulation โดยจะปรับระดับความหน่วงนะครับ ให้เหมาะสมกับการจราจร โดยเมื่อใกล้กับรถคันหน้านะครับ รถจะปรับระดับความหน่วงมากที่สุด เพื่อชะลอให้เร็วที่สุด แต่เมื่อไม่มีรถคันหน้านะครับ การถอนคันเร่งจะไม่มีการหน่วง รถจะรักษาความเร็วให้ หรือ cruising ได้ ถึงรถไฟฟ้าทุกคันนะครับจะมี Regenerative Braking นะครับ แต่ไม่ทุกคันนะครับที่มี One Pedal จนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ โดยรถที่มี One Pedal นะครับก็จะได้แก่ Aion นะครับ BMW Hyundai Mercedes Neta Ora Tesla และ Volvo ครับ ส่วนแบรนด์ที่ไม่มีนะครับก็อย่างเช่น BYD MG หรือ Deepal เป็นต้นนะครับ รถไฟฟ้าหลายรุ่นนะครับ สามารถปรับความหน่วงได้มากพอที่จะขับแบบ One Pedal ได้ แต่เมื่อความเร็วลดลงเหลือ 5-6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รถก็จะไหลปกติเหมือนรถทั่วไป จนต้องเหยียบเบรกเพื่อชะลอ หรือให้หยุดนิ่งที่ความเร็วต่ำ ซึ่งบางแบรนด์นะครับให้เหตุผลด้านความปลอดภัย เพราะเมื่อต้องเหยียบเบรกฉุกเฉินที่ความเร็วต่ำ การเอาเท้าไว้ที่เบรกเสมอนั้น คนขับนะครับจะตอบสนองและเหยียบเบรกได้เร็วกว่าเท้าที่อยู่บนคันเร่ง และการเอาเท้านะครับไว้ที่คันเร่งนั้น จะมีโอกาสเหยียบผิดได้สูงกว่า ดังที่เคยมีข่าวบ่อยๆนะครับ เรื่องการเหยียบคันเร่งแทนเบรก หรือ pedal misapplication นะครับ ซึ่งหลายกรณีนะครับเป็นรถไฟฟ้าที่อยู่ใน One Pedal Mode หลายเสียงนะครับก็เห็นว่า One Pedal นั้นมีทั้งข้อดีด้านความปลอดภัยเช่นกันนะครับ ในกรณีที่ไม่สามารถเหยียบอะไรได้เลย รถก็จะไม่ไหลไปไหนเช่นกันครับ อย่างไรก็ตามนะครับด้วยความสะดวกสบายของ One Pedal นั้นทำให้ผู้ซื้อรถไฟฟ้านะครับจำนวนไม่น้อยที่เคยใช้ไม่อยากจะกลับมาขับแบบปกติอีก และนับฟังก์ชัน One Pedal นะครับเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะซื้อรถไฟฟ้าด้วย เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ ชอบ One Pedal หรือคันเร่งแบบธรรมดา สามารถแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับผมก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจเลือกรถไฟฟ้าได้นะครับเพราะยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ